สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะ ถือเป็นคลิปพิเศษ ที่เราจะมาพิจารณาถึงการโคจรยกย้ายของดาวพระเสาร์ซึ่งการโคจรครั้งนี้ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่ 23 สิงหาคม ปี 2568 ตั้งแต่เวลา 20:19 น.นะคะ ดาวพระเสาร์เปรียบเสมือนดาวแห่งวินัยดาวแห่งบททดสอบค่ะ แต่ดาวพระเสาร์ก็ถือว่าเป็นดาวที่ให้คุณสูงสุดเหมือนกันนะคะ เพราะเมื่อใดก็ตามที่บททดสอบเหล่านั้นสิ้นสุดลง เมื่อใดก็ตามที่คุณผ่านแล้วนะคะ ในเรื่องของบททดสอบ ผลลัพธ์ที่ได้จากดาวพระเสาร์ก็จะเป็นผลลัพธ์ที่จะส่งผลในระยะยาว ถ้าจะเปรียบให้คุณเห็นภาพก็เหมือนกับการปลูกต้นไม้ใหญ่ค่ะ ในช่วงแรกกว่าจะเติบโต กว่าที่เขาจะให้ผลผลิต กว่าที่เขาจะออกดอก มันก็ต้องใช้เวลาอดทนรอคอยนานหน่อยนะคะ แต่เมื่อใดก็ตามที่ต้นไม้เขาอยู่ตัวเจริญเติบโตได้ เขาจะออกดอก เขาจะผลิใบ เขาจะให้ผลเองโดยอัตโนมัติค่ะ นี่แหละค่ะก็คืออิทธิพลของดาวพระเสาร์เมื่อโคจรยกย้ายราศีมาเจอกันกับดาวพระราหู ย่อมส่งผลในทิศทางที่แตกต่างกันออกไป ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังสามารถรับชมกันได้ในคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีชาวลัคนาราศีเมษค่ะ ชาวเมษท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้ว ว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีเมษก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีเมษนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 เมษายนจนถึงวันที่ 15 พฤษภาคมโดยประมาณค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษคะชีวิตของคนเรานั้นเปรียบเสมือนการเดินทางที่เต็มไปด้วยบทเรียนค่ะ ดาวเคราะห์ที่ลอยอยู่บนท้องฟ้าก็เปรียบเสมือนกับครู และก็เป็นตัวส่งสัญญาณที่จะสะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงในเส้นทางชีวิตของเราของแต่ละลัคนาราศีนะคะ ในบรรดาดาวเคราะห์ทั้งหลายค่ะ ดาวพระเสาร์นั้นถือว่าเป็นครูใหญ่แห่งจักรวาล เป็นดาวที่มักจะไม่ได้มอบสิ่งดีงามให้แก่เราอย่างง่ายดายค่ะ เป็นดาวที่มักจะมาพร้อมกับบททดสอบ มาพร้อมกับความกดดันและภาระที่ต้องฝ่าฟันค่ะ เพื่อให้เราได้เรียนรู้ความจริงแท้ของชีวิต ดาวพระเสาร์นั้นจะไม่ได้ให้สิ่งที่ฉาบฉวย แต่จะให้สิ่งที่มั่นคงยั่งยืน เพราะถ้าหากเราผ่านบททดสอบที่เราเจอไปได้ ความสำเร็จความก้าวหน้าก็จะรอเราอยู่อย่างแน่นอนค่ะ ดาวพระเสาร์จะทำการโคจรยกย้ายมาสถิตอยู่ที่ราศีกุมในวันที่ 23 สิงหาคม ปี 2568 จะเริ่มต้นในเวลา 20:19 น.นะคะโคจรมาร่วมกันกับดาวพระราหูซึ่งพำนักอยู่แล้วที่ราศีกุม ดาวพระราหูนั้นคือดาวลึกลับค่ะเป็นดาวตัวแทนของความลุ่มหลงมัวเมาความหลงไหลเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับความมั่งคั่งร่ำรวยทางไกลทางต่างประเทศหรือสิ่งที่มองไม่เห็นด้วยค่ะและสำหรับชาวลัคนาราศีเมษการที่ดาวพระเสาร์และดาวพระราหูโคจรมาเจอกันอยู่ในเรือนที่ 11 เรือนแห่งลาภก้อนใหญ่เรือนแห่งมิตรสหายเครือข่ายและสังคมจะเป็นสัญญาณที่ดีนะคะจะส่งผลทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญค่ะชาวลัคนาราศีเมษหลายคนหลายท่านจะมีเส้นทางหลากหลายในการหาเงินหาทองจะสร้างความก้าวหน้าให้กับชีวิตตัวเองได้ตัวคุณนะคะจะก้าวเข้าสู่บทเรียนใหญ่เกี่ยวกับการสร้างอนาคตผ่านมิตรภาพเครือข่ายและความร่วมมือที่มั่นคงชาวเมษหลายคนหลายท่านจะถูกทดสอบว่าคนที่อยู่รอบตัวของคุณนั้นเป็นเพื่อนแท้หรือเป็นเพื่อนเทียมความฝันที่คุณกำลังทำนั้นเป็นความจริงหรือมันเป็นเพียงภาพลวงตาสิ่งเหล่านี้ละค่ะมันอาจจะทำให้คุณเกิดการตัดสินใจครั้งใหญ่ในชีวิต เรามาดูผลกระทบในเชิงลึกที่จะส่งผลต่อดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ในแง่มุมของการทำงานค่ะดาวพระเสาร์ที่โคจรมาสถิตอยู่ในเรือนลาภะเรือนที่ 11 มันเป็นจังหวะที่คุณจะต้องทำงานร่วมกับคนหมู่มากค่ะมีเครือข่ายมีองค์กรหรือกลุ่มที่มีอิทธิพลต้องมาร่วมงานกับคุณหรือคุณต้องไปร่วมงานกับเขาเป็นลักษณะที่งานนั้นคุณไม่สามารถทำได้คนเดียวค่ะยังไงก็ต้องอาศัยการร่วมแรงร่วมใจเป็นทีมเป็นกลุ่มเพราะดาวพระเสาร์ดาวกัมมะดาวการงานมาอยู่ในเรือนลาภะต้องข้องเกี่ยวกับผู้คน connection สังคมออนไลน์สื่อโซเชียลมีเดียอย่างแน่นอนค่ะ ดาวพระราหูที่อยู่ในตำแหน่งเดียวกันนี้นะคะจะทำให้คุณได้เจอกับเพื่อนร่วมงานที่เข้ามาในชีวิตซึ่งการเจอนี้ก็มีหลากหลายค่ะเจอกับคนที่จริงใจเจอกับคนที่สนับสนุน support หรือเจอกับคนที่เข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์ดังนั้นชาวลัคนาราศีเมษต้องพิเคราะห์พิจารณาในการคบคนให้ดีนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะงานจะก้าวหน้าได้เนี่ยมันก็มาจากความสัมพันธ์ที่มั่นคงค่ะเพราะฉะนั้นชาวเมษถ้ารู้จักเลือกคบคนนะคุณมีโอกาสเติบโตได้ชัดเจนเลยในเรื่องของการงานเป้าหมายที่คุณวางไว้ก็จะเป็นไปตามที่คุณคิดและในขณะเดียวกันชาวลัคนาราศีเมษอาจจะต้องระมัดระวังการถูกหักหลังการถูกชักจูงให้ทำในสิ่งที่ผิดการถูกใช้เป็นเครื่องมือทางผลประโยชน์มันหลอกมันลวงให้คุณไปทำในสิ่งที่มันไม่ถูกต้องนี่แหละค่ะคือสิ่งที่ชาวเมษจะต้องดูคนให้ดีค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะก็ต้องขอบอกไว้เลยว่างานใดก็ตามที่คุณมีความตั้งอกตั้งใจทำโดยการใช้ ความตั้งใจจริง ความอดทนจริงนะคะใช้การโฟกัสอย่างเต็มที่ของคุณจริงๆ สมัยเชื่อว่างานนั้นมีโอกาสสำเร็จและลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ สิ่งที่ชาวลัคนาราศีเมษจะต้องพึงระมัดระวังก็คือ ในระยะนี้ให้ระมัดระวังภาพลวงตาที่มันจะเกิดขึ้นนะ บางทีมีคนเอาผลประโยชน์มาหลอกมาล่อนะคะ เอากำไรมาหลอกมาล่อให้เราไปลงทุนให้เราไปร่วมหุ้น สุดท้ายมันเกิดความผิดพลาด สิ่งนี้ต้องดูให้ดีนะคะ และไม่เพียงเท่านั้นชาวลัคนาราศีเมษต้องระมัดระวังการคิดการตัดสินใจที่รวดเร็วจนเกินไปค่ะทำอะไรโดยการขาดความไตร่ตรองให้ดีมันก็มีโอกาสที่จะสร้างความเสียหายให้กับตัวคุณในอนาคตได้ค่ะ ในแง่มุมของการเงินการทองและโชคลาภนะคะ ในจังหวะที่ดาวพระเสาร์โคจรมาสถิตอยู่ในเรือนลาภะเรือนที่ 11 นี้นะมันจะมีเกณฑ์เกี่ยวข้องกับเงินพิเศษ เงินฟลุกๆ เงินก้อนใหญ่ก้อนโต ต้องบอกก่อนว่าชาวเมษท่านใดนะคะ ที่กำลังจะไปกู้จากธนาคารหรือบริษัทหลักทรัพย์ต่างๆ มีเกณฑ์กู้ได้กู้ผ่าน มีความสำเร็จทางด้านการเงินเกิดขึ้นนะคะท่านใดที่ชื่นชอบการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค มีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภบางคนนะคะอาจจะไม่ได้ชื่นชอบการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคค่ะแต่เป็นลักษณะที่คุณอยากจะวางแผนในการซื้อทรัพย์ชิ้นใหญ่มาครอบครอง ก็มีเกณฑ์ที่จะได้ซื้อได้หามาค่ะ บางคนวางแผนซื้อบ้านบางคนวางแผนซื้อรถ ก็จะมีเกณฑ์ได้ตามที่คุณตั้งใจตามที่คุณหวังค่ะ ดาวพระเสาร์นั้นนะคะ บ่งบอกว่าเงินเนี่ยจะไม่ได้มาแบบง่ายๆ ดาวการงานโคจรมาอยู่ในเรือนลาภะนะ มันไม่ได้หมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นง่ายนะ ต้องมาจากการลงทุนลงแรง ต้องมาจากการทำงานอย่างเป็นระบบอย่างมีวินัย ผลลัพธ์จะค่อยๆงอกเงยค่ะ ดาวพระเสาร์จะไม่ได้ให้ผลกับใครแบบฉาบฉวย หรือทำแป๊บเดียวได้มาไม่ใช่ลักษณะของดาวพระเสาร์ค่ะแต่จะเป็นลักษณะที่ว่าต้องทำไปเรื่อยๆ ทำอย่างมีวินัย ต้องใช้ความต่อเนื่อง แล้วผลลัพธ์มันจะค่อยๆงอกเงยแล้วก็ชัดเจน นี่คือประโยชน์ที่ชาวลัคนาราศีเมษจะได้รับ แต่ดาวพระราหูจะให้ผลในแง่ของความเสี่ยงค่ะ อย่างเช่นการลงทุนเก็งกำไรนะคะ หรือการลงทุนอะไรก็ตามที่มันอาจจะให้ผลลัพธ์แบบฉาบฉวย อย่างเช่นการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค มีเกณฑ์ได้มาค่ะ แต่ไม่ควรที่จะใช้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตในประเด็นนี้ลองได้พอหอมปากหอมคอเท่านั้นนะคะ สิ่งที่อยากจะฝากเตือนชาวลัคนาราศีเมษในเรื่องของเงินเงินทองทองนะ ให้ระมัดระวังการถูกหยิบยืมค่ะ มีคนรอบข้าง รอบตัวญาติสนิทมิตรสหายคนในครอบครัว หรือว่าเพื่อนสนิทของคุณมาขอหยิบยืม แล้วมันทำให้คุณเกิดความลำบากใจในการปฏิเสธนะคะ สิ่งนี้ต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะ พอไม่ให้เขาก็หาว่าเราใจดำพอให้ไปก็ไม่รู้ว่าจะคืนตอนไหน เป็นลักษณะนี้อยู่บ่อยครั้งเลยทีเดียว ในแง่มุมของความรักความสัมพันธ์ค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษค่ะ ท่านใดที่ยังโสดอยู่นะ คุณอาจจะเจอคนที่ถูกใจผ่านการเข้าสังคม ผ่านงานที่ต้องทำกับคนเยอะๆ ผ่านการเข้ากลุ่มเข้าร่วมกิจกรรมนะคะมีเพื่อนแนะนำให้มีญาติแนะนำให้เนี่ยลักษณะนี้เกิดขึ้น นะคะแต่สิ่งที่ชาวลัคนาราศีเมษจะต้องดูให้ดีคือการตรวจสอบสถานะให้แน่ใจค่ะบางทีอาจจะเจอกับคนที่มีพันธะทางความสัมพันธ์บางทีอาจจะเจอกับคนที่โสดไม่จริงเนี่ยลักษณะนี้เจอได้บ่อยครั้งส่วนใครที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้วนะคะจะมีบทเรียนเกิดขึ้นค่ะโดยมากแล้วเป็นบทเรียนจากกลุ่มเพื่อนจากกลุ่มสังคมอย่างเช่นเพื่อนมาเล่าเรื่องนั้นให้ฟังทำให้เราเนี่ยรู้สึกไม่ไว้ใจคนรักคู่รักเกิดปัญหาความไม่เข้าใจเพราะคนรอบข้างมีบุคคลที่3เข้ามาเกี่ยวข้องลักษณะนี้เกิดขึ้นได้ค่ะและดาวพระเสาร์ที่โคจรมาสถิตอยู่ในเรือนลาภะนี้มันจะส่งผลทำให้คุณได้คิดได้ตัดสินใจว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้เนี่ยคุณยังต้องการ คู่ของคุณอยู่ไหมคุณยังต้องการคนคนนี้อยู่ไหมมันจะทำให้เราได้คิดได้เลือกได้ตัดสินใจด้วยค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะสมัยมองว่า โดยภาพรวมแล้วเนี่ยความสัมพันธ์ก็จะเป็นไปในทิศทางที่บวกมากกว่าทิศทางที่เสียนะคะ ส่วนในแง่มุมของสุขภาพค่ะดาวพระเสาร์โคจรมาสถิตอยู่ในเรือนที่11เรือนลาภะร่วมกันกับดาวพระราหูอาจจะไม่ได้ส่งผลกระทบโดยตรงต่อด้านสุขภาพแต่ด้วยการที่ดาวพระราหูโคจรร่วมอยู่ด้วยนั้นมันอาจจะทำให้คุณเกิดสภาวะความเครียดง่ายจากสังคมและเพื่อนฝูงมีคนมาเล่าเรื่อง toxic มีคนมาเล่าปัญหาให้คุณฟังมีคนมาเล่าเรื่องที่มันไม่ดีเรื่องที่มันบั่นทอนจิตใจให้คุณฟังจนกลายเป็นว่าคุณเกิดการเหนื่อยล้าจากการเข้าสังคมมีอาการเหนื่อยล้าจากการคบคนคบเพื่อนนะคะมันทำให้คุณนั้นอาจจะปลีกตัวออกห่างจากกลุ่มเพื่อนนะคะหรือไม่เช่นนั้นเนี่ยชาวลัคนาราศีเมษอาจจะมีความเครียดนอนไม่ค่อยหลับหลับหลับตื่นตื่นมีอาการภูมิแพ้หรือมีอาการเกี่ยวกับระบบประสาทเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยสิ่งนี้ก็ต้องระแวดระวังให้ดีด้วยนะคะส่วนในแง่มุมของจิตใจชาวเมษ ท่านใดที่เคยรู้สึกว่าจิตใจอ่อนแออ่อนล้าหรือมีสภาวะซึมเศร้าในช่วงก่อนหน้านี้จะหมายมองว่าจะมีการปรับตัวดีมากขึ้นนะ ในแง่มุมของความมั่นคงแล้วก็ทรัพย์สินกันบ้างค่ะแน่นอนว่าดาวกัมมะดาวการงานเมื่อโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนลาภะจะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีเมษมีความมั่นคงผ่านเครือข่ายผ่านการลงทุนธุรกิจหุ้นส่วนการสร้างโครงการอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นการทำธุรกิจร่วมกันกับคู่รักคนรักหรือว่าการลงทุนร่วมกันกับญาติคนในครอบครัวจะมีผลดี นะคะสมัยมองว่าจะสามารถสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตของชาวลัคนาราศีเมษได้เลยถ้าคุณเลือกเส้นทางที่ถูกต้องนะและทำอะไรอย่างโปร่งใสนะคะสิ่งที่โดดเด่นอย่างมากต่อดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษคือในระยะนี้จะมีกัลยาณมิตรที่ดีเข้ามาในชีวิตคุณค่ะ อาจจะเป็นคนที่คุณรู้จักอยู่แล้วแล้วเขาก็ได้แสดงให้เห็นถึงความจริงใจของเขาคุณจะได้รู้เลยว่าใครคือเพื่อนแท้เพื่อนเทียมนะคะและเป็นจังหวะที่ดาวพระเสาร์นั้นจะนำพาตัวคุณให้สู่เส้นทางของความมั่นคงอย่างเช่นได้เจองานที่ใช่ได้เจอช่องทางทำเงินที่มัน สร้างความมั่งคั่งร่ำรวยให้กับตัวคุณหรือว่าสร้าง สิ่งที่ทำให้คุณมีกินมีใช้ประมาณนี้นะคะดังนั้นชาวลัคนาราศีเมษแม้ว่าดาวพระเสาร์กับดาวพระราหูจะทำให้เครือข่ายหรือว่ากลุ่มสังคมที่คุณรู้จักนั้นเกิดบททดสอบเกิดความสับสนเกิดแรงกดดันบ้างแต่ถ้าคุณรู้จักใช้สติมีวินัยผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยมันจะเป็นความมั่นคงในระยะยาวคุณจะได้เจอกับความมั่นคง ทางความสัมพันธ์ที่ดีเจอกับกัลยาณมิตรที่ดีแล้วก็เจอกับช่องทางที่นำพาตัวคุณไปสู่ความสำเร็จค่ะ คร่าวๆเท่านี้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีเมษชาวเมษท่านใดที่ได้มาฟังคลิปวิดีโอนี้สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆกล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเองค่ะหรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวงเข้ามาเป็นแรงกระตุ้นเข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ